สวัสดีครับมาเจอกับช่องยาซกเกาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับวันนี้เราเราอยู่ที่งานแต่งนะครับงานแต่งของหลานสาวผมเองนะครับลูกพี่สาวนะครับผมวันนี้ก็นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับตอนนี้
Ya dong ko bu mo
กำลังจะทำพิธีกันนะครับผม งานแต่งของบนดอยเราทำยังไงแต่งยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันนะครับติดตามพร้อมกันเลยครับผม อ่าตอนนี้ก็บรรยากาศรอทำพิธีกันนะครับอันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมตอนนี้ก็ มารวมตัวกันแล้วนะครับชาวบ้านนะครับนี่แค่ชาวบ้านหมู่บ้านเรานะครับหมู่บ้านอื่นไม่มานะครับมันเป็นโควิดนะครับตอนนี้คือหมู่บ้านเราเองนะครับ คนนอกเราไม่เอามานะครับ ถ้าเอาคนนอกมาคือ กลัวโควิดอะไรนะครับนี่ก็ นี่พ่อผมนะครับนี่คนนี้พ่อผมนะ แล้วก็นี่อาบออาวุโสในหมู่บ้านครับ นี่คนคนแก่คนแก่ในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศคร่าวๆครับผม ตอนนี้ รอทำพิธีครับ นี่ครับฝั่งนี้คือฝั่งเจ้าบ่าวครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งเจ้าสาวครับผม นี่นะครับอันนี้คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับตอนนี้กำลัง นั่งอยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับนี่คือเจ้า กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เจ้าสาวกับเจ้าสาวคนอาขานะครับ เจ้าบ่าวคนเมียนนะครับ คนเมียนครับผม เดี๋ยวรออาจารย์นะครับรออาจารย์ทำพิธีนะครับผม ตอนนี้ก็รออยู่ครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ อันนี้คนนี้นี่เผ่าลีซอนะครับคนที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นนี่ชุดที่ใส่อยู่นี่คือเผ่าลีซูนะครับ แล้วก็ วันนี้เขาไม่ค่อยใส่กันนะครับแต่ว่าไอ้ที่เจ้าสาวใส่อยู่คือชุดอาขานะครับ แล้วก็ที่ข้างๆเจ้าบ่าวนี่คือชุดเมียนนะครับชุดเมียนครับผม ครับชุดเมียนครับ คือที่ใส่ชุดเมียนอยู่น่าจะเป็นแม่เจ้าบ่าวนะครับ แล้วก็ มีแม่เจ้าสาวพ่อเจ้าสาวนะครับอยู่ถัดจากถังมาจากไอ้ที่ใส่ชุดเมียนนะครับผม ตอนนี้ก็รออาจารย์นะครับมาทำพิธี เทศนานะครับ นี่ก็ต้องใส่ผ้าปิดปากด้วยนะครับใส่แมสด้วยเพราะว่าโควิด ไข้หวัดโคโรนานะครับ ต้องอันนี้ไว้นะครับ
啊，伊那米那边这里阿德啊那个那阿东边德嘛有和你有你吃点呢，你吃双这个老个嘛。
พระธรรมที่เราจะใช้ในเช้าวันนี้นะคะ เราจะดูในพระธรรมปฐมกาลนะคะ ที่พระเจ้าทรงเขียนบันทึกไว้นะคะ
อาคาหูไม่กมาเด
อ่าอ่านภาษาอาข่าก่อน
奎那错哈子奎个米耶走上发米耶
อันนี้ พ่อเจ้าสาวกับแม่เจ้าสาวนะครับพี่สาวผมเองนะครับพี่เขยผมนะครับแล้วส่วนนั้น
呢，马内尼比尤嘎有咩？
ที่ใส่ชุด
阿哟尤嘎路眼。
เมี่ยนนะครับน่าจะเป็นแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ
阿哟贝杰提康有多，
เอ่อแล้วก็เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาว
贝杰
แล้วก็อาจารย์แล้วก็ผู้แปลภาษานะครับตอนนี้
有多马开马比当尼，别个实际会阿哟哟哎罗哎，哈比能到六咩？贝杰会康乃人民za提个，哦，米耶走上发米耶，
เราฟังเทศนาสักครู่นะครับ
贝哦错哈子会个就个学个。内个咩？会眼错哈子会个哎哦，阿萨萨拉眼啊，我儿下月呢，罗来儿下月，我儿下吉呢，罗来儿下吉，我儿度儿我儿阿舅阿恰罗来儿我阿养。扎米扎来我库玛，阿吉米呢哎那他这扎，呃老亏呢哎哟罗来咩？
พระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะคะกล่าวว่า
มาลองฟังดีๆนะครับภาพภาษาไทยนะครับ
แล้วพระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับอยู่ พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงซี่หนึ่งออกจากเขาออกมา แล้วทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูก ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระเจ้าพระยาเวห์พระเจ้าได้ทรงชักออกจากชายนั้น พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิง แล้วทรงนำมาให้ชายนั้น ชายนั้นจึง ชายนั้นจึงว่านี่แหละกระดูกจากกระดูกของเรา เนื้อจากเนื้อของเรา จะเรียกหญิงคนนี้ว่า อ่าไม่ใช่นะคะ จะเรียก จะเรียกคนนี้ว่าหญิง เพราะว่าคนนี้มาจากชาย
你们个家里头的俺那，嗯，好米白个米耶呢，错哈上十节有呢，阿当白阿里提上带没？
พระธรรมที่เราได้อ่าอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นพระธรรมเริ่มแรกในพระคัมภีร์นะคะ ที่อ่าเมื่อพระเจ้าจะสร้างโลกจะวางแผนว่าเราจะสร้างโลกพระเจ้าจะทรงสร้างมนุษย์ผู้ชายก่อนนะคะ
你才有呢，错哈子没考得个呢，米耶有呢，啥包呢，错哈子走了没？
พระเจ้าทรงใช้ผงคลีดินนะคะ ที่จะมาปั้นผู้ชายคนนี้มนุษย์คนแรก
Aernar tsawrhaqzaq heughaq aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer nae yawq-anr muiq-eu jawrduq-eu lafkhoer bijawr ngae, aqyawf tiq ghaq taef-aer cawq maqbaw mir ymr gawq gawq-a.
ด้วยความที่มนุษย์ผู้ชายคนนี้นะคะ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมาได้อยู่ในที่ดีที่อุดมสมบูรณ์ แต่เขาขาดคู่คู่ชีวิตเป็นเพื่อนนะคะ
Khoermirnae Miqyaer sharnoeq-awr nae aqli teughaq-anr cawq tiq ghaq yabi baw nga laer Miqyaer sharnoeq-awr aqli teughaq yuf bi yufkhav-euq mae.
พระเจ้าทรงคิดแล้วก็ทรงไตร่ตรองนะคะว่าคนนี้มนุษย์ผู้ชายคนนี้ควรจะมีคู่
Heulof yufkhav yaq-anr yaq-anr lafkhoer aqli teughaq-euq baerjaev yurdov-awr nae taef-euq aqsur ghaq nga nar, aqli heughaq-euq baerjaev yurdov-awr aqbur miq-anr bae mae.
พระเจ้าก็ทรงทำให้มนุษย์ผู้ชายคนนั้นหลับสนิท แล้วก็ทรงชักกระดูกซี่โครงของผู้ชายคนนั้นออก
Aernar, baerjaev yurdov-euq markhaeq khoer marbyawf jir maqbi baw ni, shaqjir aqyawf yawoer lof-aer tsof ghoeq ler-awr nae, aqli ghaq jir laqkhaq caer tav-ir, aqbur ghaq jir laqkhaq caer tav-ir, arguq laer bipyeuf lar-euq mae.
พระเจ้าทรงชักกระดูกซี่โครงของผู้ชายคนนั้นออก แต่พระเจ้าทรงทำให้แผลนั้นหายสนิท แล้วก็เอาซี่โครงตัวนั้นมาสร้างเป็นคู่ชีวิตของเขาคือสร้างมนุษย์ผู้หญิงขึ้นมา
Khoermirnae iqnan aqli heughaq-euq Jarlif aer-eu kharlof-aer aqbur miq-aq, aqli heughaq-euq baerjaev nae bae-euq mirnae aqyawf miqzaq yageuf mae.
ตามหลักของพระคัมภีร์นะคะ พระคัมภีร์ก็ได้กล่าวไว้ว่าผู้หญิงคู่ชีวิตคนที่เป็นผู้หญิงคือมาจากกระดูกของผู้ชาย ก็เลยว่าวันนี้อามีก็เป็นซี่โครงของพี่ผู้ชาย
Miqyaer nae maqbae dzoer taq-euq lawnmr-aq, aqbur ghaq-euq maeqshi jir mirkhanq doeni aqli ghawqmyani jawr-a.
ถ้าไม่ใช่เป็นเนื้อคู่ที่พระเจ้าทรงสร้างให้สองคนนี้มาคู่กัน ลองสังเกตดูค่ะนะคะ ว่าผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก แล้วก็ผู้หญิงไม่ใช่มีคนเดียวในโลก
Aqli ghaq-euq maeqshi jir nae aqbur yawmuiq jawrganq mae.
ในสายตาของผู้ชายหรือว่าในใกล้เคียงกับผู้ชายก็มีผู้หญิงเยอะแยะเข้ามามากมาย
Aerkhawf aqbur ghawqmyani jawr-eu khoerdeuq-anr aqjeq maqza nga laer aernar, aqyawf baerjaev maqngeur-eu mir aqyawf maqya.
แต่แม้ว่าจะเจอกี่สิบกี่ร้อยคนก็ไม่ใช่เป็นคู่ของเรา เพราะไม่ใช่เป็นกระดูกซี่โครงของเรา
Aqbur ghaq jir ni aqli ghawqmya jawrgar aqjeq janr laer nuighaq-anr maqza nga laer aernar, Miqyaer nae nuighaq-anr, nuighaq-euq baerjaev maqbae taq-eu mir aqli heughaq-euq baerjaev yur nae bae mir aqli heughaq-anr za mae.
เพราะว่าผู้หญิงก็เจอผู้คนผู้ชายผู้คนอื่นมากมาย แต่ทำไมถึงไม่ได้เป็นคู่กับคนนั้นคนนี้ แล้วทำไมถึงได้กลับมาเป็นคู่ของอ่าคนนี้ เพราะว่าผู้หญิงเป็นซี่โครงของผู้ชายคนนี้ที่พระเจ้าทรงสร้างให้คู่กันตั้งแต่สองคนยังไม่เกิดยังไม่รู้จักกันแล้ว
Khoermirnae aqduimaf heugar sheuqdanq dzaq-awr dzeur yaf ngae, oermr bar-euq tsawrhaq dawqtawvluf yawf nawq-euq miqzaq teu-aq nawq-euq baerjaev mar mar ghae-eu ghaq ghaq mae.
กับพี่น้องหลายคู่หลายครอบครัวที่เป็นคู่ครอบครัวสามีภรรยานะคะ ผู้หญิงก็คือเป็นซี่โครงของผู้ชายที่พระเจ้าทรงสร้างจับให้มาเป็นคู่
Khaqdzerzaq maqaer, zaqmiqzaq maqaer, sheuq-awr nae tiqkhaeq danqdzaq nar yabyaer-eu khoer nga nar, marmarni ghae-eu baerjaev, yawqha-euq baerjaev maqngeur mir yabyaer mae.
แต่เมื่อสังเกตไปก็มีหลายคู่ที่แต่งงานกันแล้ว แต่ก็มีการเลิกลา อันนั้นก็คืออาจไม่เป็นคู่แท้เป็นกระดูกซี่โครงของคนนั้นคู่กันและกัน
Khoermirnae iqnan aqbur miq hawr-eu aqli nawnyaf-anr bae tiqkhaeq yur nar byaer-eu khoerjeq-eu nuima maqya bipyeuf-a.
อ่าวันนี้อาจารย์อยากจะหนุนใจสำหรับคู่นี้ว่า ถ้าเกิดเราผ่านพิธีนี้ไปแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาที่หนักหน่วงเข้ามาในชีวิต จะไม่ต้องมีการแตกแยกหรือว่าแยกจากกัน
Iqnan nawnyaf myavpyawq hawngae laqkhaq yawcaer mae.
วันนี้เป็นวันที่ชื่นชมยินดี พี่น้องก็มีความชื่นชมยินดีเมื่อมองเห็นสองคนมีความสุข
Aqjeq ngar nar aqma aqda-euq bawrkhanr nae huiqlar-euq khoer iqnan lof-aer laqkhaq maqcaer haw paq nawnyaf.
จากอกของพ่อแม่ที่เติบโตมาเลี้ยงจนเติบใหญ่ พ่อแม่ก็ชื่นชมวันนี้
Aqma aqda-euq bawrkhanr nae huiqlar nae laqkhaq caer haw-eu teu-aq, pyur pov ya nae lor maqngeur nar, tiqjeq jeq nga jav gar dawqdae gha nae lor laqkhaq caer-eu hawr-eu iqnan nawnyaf dzer-aq nyiq ghaq pyeuflar laqkhaq caer-eu maqdur ler nga.
การที่พ่อแม่มีความสุขหรือว่าการที่พ่อแม่รู้สึกมีความยินดี ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะว่าอ่าลูกลูกสาวลูกชายไปหางานได้เงินมาเป็นก้อนโตๆแล้วดีใจ อันนั้นก็คืออีกกรณีหนึ่ง แต่ว่าวันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจที่ลูกสาวได้ออกเรือนอย่างเงี้ยค่ะ
Khoermirnae Jarlif-anr aer nga laer ngeur nar ghaq, aqli ghaq-euq baerjaev-euq shaqyoeq yur-awr aqbur ghaq-anr taef ghaq ngaejawr, aqbur ghaq aqli jawrgar sheuqnaeq ghae mae.
พระเจ้าทรงทำให้ชายนั้นหลับสนิท แล้วก็ชักกระดูกซี่โครงพอสร้างออกมาเป็นผู้หญิง พระเจ้าก็ทรงจับให้ผู้หญิงคนนั้นไปอยู่เคียงข้างคู่กับผู้ชาย
Aerkhawf iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae tiqjeq aqjox pyeuflar nga nar, nymr-euq sarkaq aqli jawrgar bae aqbur ir-eu maqngeur. Aqli jawrgar bae aqbur lar-eu aryamq par keuvlar nga nymr.
หลายหลายอย่างที่ว่าตามสมัยใหม่แล้วผู้ชายก็มาหาผู้หญิง ผู้หญิงก็ไปหาผู้ชายเป็นเรื่องที่เสมอภาคกัน
Aernar artiv-eu tiv aqjox pyeuflar nga nar, yawqha-euq khaqdzerzaq aqgeu ghaq nga laer povmawr-eu shaq-eu aryamq mae.
เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่พูดถึงก็เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับการหาคู่ชีวิตคู่แท้ของตัวเอง
Khoermirnae yawqha-euq daefzir, yawqha-euq khaqdzerzaq marmar ghae-eu, yawqha-euq shaqyoeq, yawqha-euq shaqjir-anr povmawr-eu shaq-eu kharlof-aer maqshir tiqzir tiqkawv lof yadaef mae.
เพราะว่าการตามหาซี่โครงของตัวเอง การตามหาคู่ชีวิตของตัวเอง การตามหาคู่ที่จะใช้ชีวิตด้วยกันตราบจนนิรันดร์เนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมาก
Aernar iqnan Miqyaer-euq dawq-anr ghaq ghoe nae mr dzaq-ir-euq jeq bipyeuf lawr, aqbur ghaq jir ni.
อ่าเราวันนี้เราจะใช้พระคำของพระเจ้าเป็นหลักที่จะอ่าให้หลักการสอนในการใช้ชีวิตของสองคนที่จะดำเนินต่อไป
Aqli ghaq jir ni Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr Nae aqbur ghaq-anr sheuq-eu jeq bipyeuf lawr.
อยากให้พี่ผู้ชายที่จะยึดหลักดำเนินชีวิตในพระคัมภีร์ด้วย
Iqnan nawnyaf-euq dzerzaq-eu lafkhoer tiqghaq nav aryamq arlanr hawngae pyur haw nae mr dzaq-ir nar maqmuiq-a.
เพราะว่าหลายๆคู่หลายๆคนนะคะที่เขาจะมองถึงเป้าหมายจุดประสงค์ก็คืออาจจะเป็นพวกเงินทองสินสอดอะไรอย่างนี้นะคะ
Dzeurlar ngae saqlaq ghawqmya ghaq-anr bae heulof-aer iqnan lof mrnaeq haw-euq ma.
อาจารย์เคยมีโอกาสได้แบ่งปันแล้วก็ได้กล่าวสอนให้หลายๆคู่หลายๆคน
Tiqkhof dovle ngae tser ghaq-euq dawqpae kawvlawr ya mrnaeq haw-euq ma.
ปีปีหนึ่งนะคะอาจจะมีผ่านมาสักเป็นสิบคู่
Aerkhawf ni-aq jawr-eu tsawrhaq yawcuiv-a. Tiqkhaeq nar bala nyiq siq mr siq byan nar, or saqlaq-or, ngaq-euq miqzaq teughaq ardanq bae ngae cuiv maqgar ngar laer dur-euq ma. Aerkhawf ni-aq jawrjawr jawr nya-a jeq ghae maqsiq-a. Aqgar irtaq nae bi ghofler ma laer aer-a.
แต่ว่าน้อยคู่ที่ยังคงเหลือคำว่าสามีภรรยานะคะก็จะมีการแตกแยกกันบ้างจะมีการห่างหายเลิกกันบ้าง
Heulof ghae teu nga laer ngeur nar-euq-aq, zir daef jir-eu artiv-anr shaqlar-eu gar mae.
ถ้าเกิดเราเลิกลากันอย่างนี้ก็คือบั้นปลายชีวิตที่จะเรายืนหยัดว่าจะใช้สามีจะใช้คู่ชีวิตสามีภรรยาเนี่ยเราจะลำบาก
Miqsawr-eu zaq pyeuf nae nymrjir toeq-eu aer-eu teu shaq mae.
การที่จะใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันอย่างนี้ลำบาก
Aerkhawf shaqzanq keuvle ngae tiqghaq lof-aer awqdaq nae daef nar shaq-eu jeq-anr yadaq lof-aer laqkhaq caer jeq-anr yatanq puq taef-a.
แต่คำว่าคู่ชีวิตถ้าเกิดสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเราเจอปัญหาเจอความยากลำบากเจอกันอ่อนแออย่างเงี้ยต่างคนต่างก็คอยให้กำลังใจกันและกัน
Heulof ghae jeq-aq or of nuima mr-awr nae khaqdzerzaq ghaq khawf zaqmiqzaq ghaq-anr nuima taq coer, zaqmiqzaq ghaq khawf khaqdzerzaq-anr nuima taq coer nar, aqdir zawf-eu jir zifdan ni pyeuf-awr, aqma aqda deuq aqyuif aqnyir deuq jir yawqghaq nav laqkhaq caer nya taef-a.
ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอปัญหาที่หนักนิดเบาหน่อยแล้วก็ต่างฝ่ายต่างอดทนให้อภัยซึ่งกันและกันก็เราก็ส่งผลให้กับพ่อแม่ก็จะได้ไม่ไม่ต้องห่วง
Aqyuif aqnyir deuq jir laqkhaq caer mae.
พี่น้องก็จะชื่นชมยินดีไปด้วย
Khoermirnae aqbur
นี่ก็จบแล้วนะครับ จบพิธีแล้ว
ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ
Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma.
ข้าแต่พระบิดาพระเจ้า
Nawq nae bif lef-eu yaqyo hawr nawq nae bif lef-eu zaqmiq nymr Miqyaer nawq-eu zanrdawq khofdawq gui-awr nae aqyawfnyaf-anr ja ur paq-aer ghae jeq dawqtawvluf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma.
เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงใช้พระคำของพระองค์ได้มาหนุนใจทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้
Aqli ghaq khawf aqbur ghaq-anr gaq mir-a laer aer gar yagaq-eu ma.
คำมั่นสัญญาเราได้ยินแล้วว่าเจ้าบ่าวรักเจ้าสาวเจ้าสาวก็รักเจ้าบ่าว
เพื่อตัวตอลูมีเยอะยเสียขันเสียลู
นี่เป็นพระสิริที่มาจากพระองค์
อาบูอลีอโยญามิโซซาเจอเนี่ยอืมจากก็ยังเงี้ยก็นอยมือบูสันเนี่ยล่ะ
ชีวิตข้างหน้าที่จะดำเนินต่อไปในการใช้ชีวิตคู่ของสองคนนี้ขอพระเจ้าทรงนำ
อาบูอลีก็มีเนาะอายามสังเยโยญาเจจังบินล่ะ
ขอพระเจ้าทรงประทานบุตรหลานให้กับเขาเมื่อ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่ได้มาเป็นแขกเป็นเกียรติกับให้กับน้องชายเขาวันนี้ก็อยากจะบอกว่า ขอให้น้องๆรักกันดูแลกันแล้วก็มีความสุขมากๆอย่างน้อยเราก็มีตัวอย่างให้ดูเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อของเราแม่ของเราเป็นตัวอย่างให้เราทั้งสองฝั่งก็ขอให้น้องรักกัน ก็เวลามีปัญหาอะไรกันก็นึกถึงวันแรกที่เรารู้จักกันรักกัน ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
โอเค อ่าอ่าอ่าสลับแป้งให้หน่อย อายโยเงี้ยเนี่ยอี
เจ้าสาวนะครับ แม่เจ้าสาว
เราขอบคุณพระเจ้านะคะ
โยวานาลูให้กับรู้รักคือในเราโยวานาลูกหมา
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อ่ามาแล้วก็ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยาน
แม่จะบอกว่าดีใจมีเป็นลูกกาเอาล่ะครัว อันนี้ค่ะพ่อขออยู่นี่ถือบอกรักน้อแน่ขอร้อยชอชอเล่ากลับมา
อ่าญาติพี่น้องของพี่ผู้ชายก็มาแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็มาแสดงความยินดีก็รู้สึกขอบคุณมาก
กูนอยกขืนยาหรอกูจะในกูเสือ รู้ว่าเออยาชักกูบอกกูนอยกขืนยา
ๆอ่าแม่รู้สึกดีใจที่ปีเก่าผ่านไปแล้วก็ปีใหม่มีอะไรใหม่ ๆ ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าอ่ามีเป็นการเริ่มต้นที่ดีอ่าของขวัญปีใหม่อย่างนั้นนะคะ
ของขวัญไม่ใช่เอาเอาได้ลูกคนใหม่
ดีใจที่ได้ลูกเขยใหม่
อีน้อยโยญาละทองแม่ละหายโยเช่นยาหรอ
แม่รู้สึกดีใจที่เห็นสองคนมีความสุขและมีความสุขด้วย
อีน้อยโยญาที่ก็รวยละหาเช่เช่ละหาเช่รวยข้าสุขบากุนเนาะอาจารย์ไปรวยทะเลในกูนี่ที่ก็รู้ละหาเช่เช่บิเดมเนี่ย
แม่อยากให้กำลังใจว่า วันนี้เรามีความสุขพรุ่งนี้เรามีความสุข ทุกๆวันเราก็มีความสุข เราก็ยึดหลักในพระคำของพระเจ้า แล้วเราก็จะดำเนินมีอ่ามีชีวิตที่มีความสุข
อายุญาอีน้องตัวเขาใหญ่ตัวเอออีน้องตัวใหญ่เด็กรวยเนาะอาคาสุขบากุนีอามาดังมาเออยู่นี่เตอมาเอลอยโยบอกละคือเด็กยาก็ดูลองสักชอบลงเนี่ย
วันนี้เราชื่นชมยินดีเรามีความ
อยู่ที่ที่ไม่เป็นเหรอ
ที่มา
อยู่ดู
มาแบบนี้กับพ่อแม่แล้วก็ต่อไปอนาคตข้างหน้าเรา
นะ อยู่ดีๆตากแดดทำไมเนี่ยไปอยู่ที่ร่มไปมันร้อนแล้วเนี่ยหัว
พ่อแม่ของเราต่อไปด้วย
ไม่ต้องไป นี่คือค่าสินสอดนะครับ
ใจของเขานะคะ
Nuima laqkhaq caer-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqha-euq aqma aqda-anr yawzeu baw-eu jeq
นะครับ
mrlar-eu jeq pyeuf mae.
ไม่ใช่มีเพียงแต่ความชื่นชมยินดี แต่เป็นหลักการที่ทำแบบหลักถูกต้องที่ได้อ่าเขาเรียกว่าเคารพในอ่าพ่อแม่ของผู้หญิงนะคะ
Nuima keuv maeqboeq gaq-eu taef-aer maqngeur, nuima lafkhoer nae mrdov laf-eu jeq pyeuf mae.
เราไม่ใช่รักด้วยกายอย่างเดียวแต่รักด้วยใจแล้วก็ได้แสดงด้วยใจ
Aqyawf-euq nuima lafkhoer nae mrdov laf-euq pyurshuir heudeuq nga laer ngeur nar, aqyawfnyaf-euq daefzir-anr guiqlanq shargeuf-eu aqma-euq aqcoer dawr poeq, guiqlanq huiqma ma-awr guiqlanq huiqma da-or laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf mae.
สิ่งนี้คือสิ่งที่สื่อถึงความรักแล้วก็สิ่งที่สื่อถึงความเคารพแล้วก็สื่อถึงการให้เกียรติที่ฝั่งอ่าพี่ผู้ชายแล้วก็สองคนได้อ่าได้แสดงความขอบคุณสำหรับอ่าตอบแทนอ่าการเลี้ยงดูอ่าของแม่น้ำนมของแม่ค่าน้ำนมนะคะ
Khmqmaq jir maqder ler hawsher.
ลองดูสิคะพานพานก็ยังน้อยไปเลย
Aq, heulof mrdov laf-eu aer heu nga laer ngeur nar, nuima ghawrmawr keuv duidui-eu jeq yo pyeuf mae.
อ่าเขามีใจมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่ารักมากๆยำเกรงมากๆนะคะ
Nar aqli tiq ghaq-euq nuima taef-aer maqngeur, ardov deuq, aqma deuq, aqyuif aqnyir deuq maeqbawq tsaq-awr nae mr-euq gar pyeuf mae heu.
สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นความต้องการหรือว่าการทำของพี่ผู้ชายคนเดียวมาจากทั้งพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องหลายๆคนนะคะ
Heu nga laer ngeur nar, aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiq-awr nawr paeq-anr khawf Miqyaer guiqlanq bif khof luf.
อันนี้อ่าด้วยสังอ่าพระสิริของพระเจ้าพระเจ้าทรงได้รับเกียรติแล้วก็พระเจ้าก็จะทรงอวยพระพรกลับคืนมาหาเรา
Aq, khoermirnae aqcoer khar nae ciqlar nae laeqhmq tawq nymr nor bi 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 ciqnaeq ma tiqpov taef-aer laer, aqcoer ciq, heu ciqnaeq ghaq nar aqcoer ciqnaeq paq-aer.
วิธีต่อไปเราจะยกอ่านมนะคะ ยกนมยกพานยกพานก่อน
Gar ciqtaq taq, gar ciqtaq, gar ciqtaq, aqda tawv tawv ciqtaq. Nuideuq ngar nar เต็มไทย mae ciq de. Aernar aqbur hawr-eu
นี่นมสำหรับ
aqli turlar.
แม่ของพ่อแม่เจ้าบ่าว
ใส่ของพ่อนะของแม่ก็
Tawv tawq laer kawv, yurdov nae ciq, ciqdan nar.
อันนี้ต้องคล้องคอนะ
ใส่เยอะ อ่ะพวกเขาในมี
ของแม่นะครับ เอ้ยดูสิครับ นี่ครับใส่ให้แม่นะครับ
啊，要他要比讲啊，那空气呢，或者空调呢，这个让我飘的，呃，去年吧，呃，或者这个有的。呃，阿妈呢，东个跟你老面到。
มีอะไรจะกล่าวกับแม่สักหน่อยก็
啊。
แม่แม่กับพ่อให้พรเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
โอเคได้อันน่ะชื่อ
เจ๊จีเนี่ยจี
น้องมา
นั่งก่อนนั่งก่อน
อ่ะอันนี้ไม่ใช่
ตัวจะจี头红哎，
拉西拉西啊，去呃，去呢，侬妈去呢，阿妈去呢啦，
这这จี这เออบ้าบ้าจีทจีเนี่ยเท่าที่ท่านเท่าเออ
阿妈去呢，啊，
นะครับอันนี้คือสำหรับแม่นะครับ
都那有份啊，那那，两份啊那，啊，看到吧，啊，看到吧，东方东方前面他那后而且啊买呢，
แม่แม่นั่งด้วยค่ะ
呃，还买，呃，阿妈。呃，阿不咪，阿妈去呢，呃，แม่ในคูเดแม่ต้องห่อแม่
<laughs>
ยกยกนมนี่คือสื่อถือว่าอนุญาตให้เรียกแม่ให้เรียกพ่อได้แล้วนะคะ
ด้วยนะ อ่าแล้วก็พ่อไม่มาอ่าพ่อไม่มาอ่าพี่ชายเนาะ
พ่อไม่มา
พี่ชาย
พี่ชายเนาะอ่าอ่าอาบุมีเออ
ก็เป็นเนื้อ
โอเคเอออันนั้นนึกตัวจังหวะแม่ละจังหวะน่าต้องให้เออนึกถึงไหมเออพ่ออ่า ยกอ่ะเออนี่ยกยกแผ่นแค่ผมอ่าอ่ายกแผ่น
นี่เป็นการว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับตอนนี้คนที่มาร่วมแขกก็ คนที่มาร่วมนะแขกทุกคนก็กินนมได้แล้วนะครับเป็นเพื่อเป็นสักขีพยานนะครับผม เสร็จพิธีผมก็เป็นแขกรับเชิญด้วยนะครับก็ได้นมมาเหมือนกันนะครับ รสชาติไม่รู้เป็นไรนะครับ ลองลองลองกินดูนะครับ รสชาติ โอ้หวานมากครับ ต้องความรักก็ให้หวานอย่างนี้ดีนะครับ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็ จะไปถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าเจ้าสาวนะครับ เป็นที่ระลึกแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปกิน ข้าวกันนะครับเพราะว่าเราเตรียมไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ที่นี่มันแคบนะครับ เราเตรียมไว้อีกที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเจอกันที่อ่า โต๊ะจีนครับ กำลังจะไป ที่รับประทานอาหารนะครับ จุโด้เหรอ อ๋อตอนนี้ครับ ไอติม ติมโบราณในลูกสาวผมนะครับ นี่เมียครับ นี่แฟนผม นะครับตอนนี้กำลังไปครับ ก็มารวมกัน มีศาลานะครับแล้วก็ มีเอ่อ มีเต็นท์ด้วยครับ นี่คือ บรรยากาศนะครับ นี่ผมกำลังไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสิร์ฟมั้งครับ เริ่มเสิร์ฟมาแล้วนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ อาหารยังไม่มานะครับผม เดี๋ยวเราไปดู โต๊ะที่เต็มนะครับว่าอ่า มีอะไรบ้างหรือยังไงนะครับ โต๊ะนี้เหมือนจะครบแล้วนะครับ นี่ครับ มีปลานะครับ มี ขาหมู เส้น ไก่กรอบครับมีอ่าน้ำเต้าครับ ต้มจืดครับ น้ำพริกครับน้ำจิ้มครับ มีน้ำส้ม มีน้ำแข็งเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ นี่เลย ก็ น่ากินอยู่นะครับน่ากินน่าอร่อยอยู่ครับผมก็ตามนี้เลยครับ ก็บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้อ่า นี่ครับบรรยากาศตรงนี้ก็ลุยกันแล้วนะครับ ตรงนี้ กินกันแล้วนะครับ ก็ นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศก็เหมือนนี้แล้วก็โต๊ะอาหารก็ตามที่ผมถ่ายเลยตะกี้นะครับ โต๊ะอาหารนะครับตามนี้เลยนะ กำลังเสิร์ฟก็เสิร์ฟเป็นโต๊ะนะครับ นี่นะครับ ก็ เรามา ก็ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทำไปหมดแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอ่า พิธีนะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ จนจบแล้วก็ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จอะไรแล้วก็ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละครับอ่าคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรานะครับ ว่าคลิปหน้าจะเราจะไปทำอะไรกัน ติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ ยาซอกราวหนุ่มบ้านนอกครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ